อืมเปลี่ยนบทไหมคะ ก็ไม่เปลี่ยนนะคะ แต่เดี๋ยวเราดูไม่ได้เหมือนในเอ่อ ในนิยายสักทีเดียวนะคะรอดูว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรละครจบไวจังใช่ค่ะ เอ่อพี่สาลองดูใน YouTube โฆษณาจบแล้วจริงป่ะ คือไม่ได้เอามือถือคุณแม่มาดูด้วยไงก็เลยแบบไม่ได้ดู ในในไลฟ์ของเพจช่องเจ็ดหรือว่าในอะไรเงี้ยเราดูใน ทีวี spoil หน่อยแม่จันตุยไหมครับ spoil ไม่ได้จริงๆทุกคนเดี๋ยวมันไม่สนุกอ่ะ แม่จันคือต้องรอดนะคะเราภาวนาให้แม่จันรอดกันเถอะ เนาะมีภาคสองไหมคะอยากให้มีนะคะทุกคน ต้องเม้นเยอะๆว่าอยากให้มีภาคสองนะคะเขาอาจจะทำออกมาก็ได้เนาะ พี่อยู่กับใครคะอยู่กับพ่อแม่ค่ะ พี่เทพใจร้ายใช่แล้วหนูอินมากจะต่อยทีวีแล้วคุณจัน ป้าบอกว่าคุณจันโง่เกินไปนะคะไม่ฟังใครเลยอันนี้เขากลับมาละ พระเอกนางเอกเขาสวีทกันอยู่กลัวแม่จันตายท้องกลมจัง ใช่พี่นิสาละครมาแล้ว aniisa วันนี้เป็นวันที่พีที่สุดในบทบาทแม่จันนะค่ะยินดีด้วยขอบคุณนะคะแต่วันนี้เป็นวันที่พีคจริงๆนะคะแต่ว่า เออ มันก็จะยังมีพีคอีกเนาะทุกคนก็คือตอนสุดท้าย มันก็จะ ตาม step ค่ะเนาะ มันก็จะมีเรื่องราวอะไรต่างๆตาม step ของคุณจันไปนะคะก็ฝากติดตามนะคะสองตอนสุดท้ายวันนี้แล้วก็วันจันทร์หน้าเนาะ ฉันตั้งตารอดูแต่ละตอนแต่พรุ่งนี้ฉันต้องรอ เวียด เซฟอ๋อสะเวียดซับ เวียดนามที่เชื่อมเพื่อดูมันโอเคค่ะ I understand นะคะ รักแม่จันค่ะขอบคุณนะคะสงสารแม่จันอีกแล้วละครมาแล้วแม่จันเอาเปลือกทุเรียนตบหม่อมเทพเลยค่ะหยอกนะคะ ใช่ กระทืบหม่อมเทพเลยค่ะดูเรื่องนี้เพราะพี่สาเลยขอบคุณนะคะต้องมีภาคสองหรอพี่สา ยังคิดอยู่ว่าจะมีภาคสองดีไหมต้องตอนจบก่อนว่าจะมีภาคสองดีไหมน้องสาไลฟ์จากบ้านที่ไหนครับที่กรุงเทพนะคะอยู่กรุงเทพนะคะเรื่องนี้น่าจะดราม่าสุดแล้วตั้งแต่เห็นสาเล่นละครมาใช่ค่ะดราม่านะคะคุณจันรีบกลับบ้านรีบกลับเรือนเถอะเจ้าค่ะอีฉันเป็นห่วงมากกลัวตุย <laughs> ทุกคนเป็นห่วงคุณจันมากกลัวตุยนะคะต้องมาลุ้นต่อไปว่าคุณจันนี้จะเอายังไงนะคะ แม่อนุญาตให้จันมีหวานใจตัวจริงได้ยัง หวานใจตัวจริง <laughs> ไม่ได้นะคะไม่มีเลย เอ่อ พี่เทพแทบทุกเรื่องคือ inner มาเต็มใช่แล้วนะคะ อ่ะทุกคนตอนนี้เขาก็ เป็นฉากอะไรกันก่อน ทีวีสัญญาณไม่ดีเลยอะ ทุกคน น้ำจะไหลมาอย่างเงี้ย How many degree in temper in the temporary there during the day? Um about forty degree ไหมอ่ะ มันขึ้นว่าสาม thirty-eight thirty thirty-seven but I think it's forty degree today. โอ้ ตอนนี้เห็นแต่ภาพ แต่ไม่เข้าใจทั้งหมด คืออะไรเอ่ย พี่พลทัพเรื่องมามาเต็มนี้อ่านแล้ว ทุกคนคือตอนเนี้ย แล้วเขาก็หมอผีอะไรกันอยู่แล้วก็คือเราเมื่อย แล้วดูสภาพดิ มันไม่ได้ปะ สภาพเนี้ยเฮ้ยนี่ใครอ่ะ อ้าว คือหมอผีเขาอะไรก่อนทุกคน มีใครตายในเรือนหมอผีก็ไม่รู้อะ กินน้ำก็หิวน้ำมากเลย ร้อนจนหิวน้ำแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินน้ำไปหน่อยอะร้อนมาก แป๊บนึงนะ มีอะไรเข้าปาก ไม่ตาย <laughs> ใช่ค่ะ กินน้ำก่อน ร้อนมากคือจะบอกว่าปกติเป็นคนไม่กินน้ำเย็น อันนี้คือต้องเอาน้ำแช่ตู้เย็นเพราะว่า ต้องกินน้ำเย็นแล้วไม่ไหวร้อน อ๋อ พอรีโมทก่อน สภาพดิฉันก็ไม่เหมาะกับการไลฟ์เลยดูสภาพ ร้อนอะ ร้อนมากทุกคน
วิธีทำเสน่ห์ของมึงประหลาดนะ
พี่ลูกครึ่งอะไรคะลูกครึ่งอินโดนีเซียค่ะ
มันก็ต้องใหญ่สิ ตัว
กำลังพยายามทำให้หน้ามันแบบโอเคอะแต่มัน
อาจารย์ที่ไม่ยอมถ่ายทอดวิชาให้มึงทั้งหมด
ทำไมมันไม่มีฟิลเตอร์แต่งหน้าสวยๆเหมือนใน
เพราะไม่ใช่อาจารย์ระเบียบมึง สอนวิชาให้แต่กู กูถึงต้องไปหา
ในหลายไลฟ์ที่เราเลือกนี้แล้วเราก็พูดถึงเรื่องปากว่าแบบเราพลาดไปแล้วเพราะปากมัน
วิชาช่วยชีวิตคน แต่มึง เอาเถอะ อาจารย์พูดมึงยังไม่ฟัง แล้วกูล่ะ
เฮ้ย
กูพูดมึงก็คงจะ
นี่น่ากลัว คือจะบอกว่า ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่โทรมมากเลยทุกคน เป็นช่วงที่เราไม่ควรออกมาไลฟ์เลยเพราะเราโทรมมากเลย พี่พูดภาษาอินโดนีเซียได้ไหมคะได้นิดหน่อยค่ะ อย่าเศร้าตามละคร เศร้ามากดูดิ ขึ้นหน้าแบบไม่ไหวแล้วให้พี่สาสบายดีไหมคะสบายดีค่ะ ตอนจบแม่จันจะได้กลับบ้านไหมเอ่ยต้องมาลุ้นกันนะคะทุกคนสวยค่ะน่ารักต่อภาคสอง พี่ลูกครึ่งอะไรคะลูกครึ่งอินโดนะคะไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์พี่ก็สวยโอ้ยไม่สวยเลยนะคะถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์จะดูไม่ได้เลย เออฮ่าฮ่าฮ่าแม่จานเวลาเดินแฟชั่นโชว์ดูอินเตอร์มากขอบคุณนะคะ นี่โสมแล้วหล่อมากนี่ใส่ฟิลเตอร์ไง ก็เลยแบบ ไม่ หมอผีแคนกันเองใช่เขาเคล็ดลับหุ่นดีค่ะเคล็ดลับหุ่นดีไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่า ช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะคือ เหมือนแบบทานอะไรไม่ค่อยลงก็เลย ผอมแล้วก็เหมือนนอนผิดเวลา ก็เลยแบบ เออ ไม่รู้ว่าการกินเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่มันไม่ดีนะเอาจริงๆขอฟิลเตอร์หนวด ฟิลเตอร์พี่นิวหนวดใช่ปะ จริงแล้วฟิลเตอร์พี่นิวหนวดอะดีสุดเลยนะเพราะว่าหน้าขาวดีดูดิ หน้าขาวมากอะแต่ว่ามันมีหนวด
พี่ทศ พี่ทศไปที่เรือนจำปามาเป็นเยี่ยงไรบ้างเจ้าคะ พี่นกยังโกรธน้องมากอยู่หรือไม่
แม่บัว ตัดใจเสียเถิด อยากจะเรื่องคุณหลวง
พี่เป็นคนอิสลามใช่ไหมคะใช่ค่ะ กินยังไงไม่อ้วนคะ กินน้อยค่ะช่วงนี้ทานน้อยนะคะ
แม่อ่อนกลับมาแล้วเหรอเจ้าคะ
แม่บัว
นี่เขาเราก็เริ่มไม่ออนกลับมา
คุณหลวงกับแม่อ่อน เขาเกิดมาเป็นคู่กันนะ
นี่ แม่บัวรับไม่ได้แล้วอะ Without filter พี่สา still สวย No เลย
ยิ่งแม่บัวทำเยี่ยงนี้
No นะคะ without filter I'm แบบแบบ a zombie แม่จันดอนโซมแย่เลย อี พี นี้กลับบ้านเถอะค่ะ ใช่ ไม่กลับสักทีนะคะ
ไม่ต้องมายุ่งกับน้อง
ฉันดูหนังเรื่องแรกของคุณเป็นคนที่มีชะตากรรมเดียวกับบูม ที่มีชะตากรรมเดียวกับบูม ไม่ใช่อันนั้นคือเรื่องพรหมพิศวาส Its name พรหมพิศวาสใช่ไหมคะ เพิ่งรู้ว่าเป็นคนอิสลาม โอ้ยโฆษณาแล้วทุกคน โฆษ